อันนี้ก็ให้ดูขุมพลังของมาตังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหนักขนาดไหนนี่ให้ดูเต็มๆเลยนะครับ สี่แท่นนี่ เอ็ม ที หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ หนักจริงๆยาวไปข้างหลังก็ ประมาณเมตรยี่สิบหรือเมตรสามสิบนี่แหละเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าหรืออาจจะเกินนั้นก็ได้ จนผู้จัดการนี่จะผอมแล้วครับ ผู้จัดการสควมเลยลือตะกยายนี่ <laughs> โอ้โห ปกติก็ใช้ ข้างละแปดใบนะครับดอกแฝดนะครับตู้หนึ่งคือแฝดนะครับผีเสื้อเต็มใบ สี่ดอก แล้วก็เสียงกลางก็เป็นของ นี่ Heritage สามพันหก สามแท่น ใช้ไฟระดับไหนนะครับใช้ไฟขนาดไหนที่จะมาเอาขยายพวกนี้อยู่ นี่ครับ เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้เลยครับ เดนโยนะครับสองร้อยห้าสิบ เอช พี ก็ต้องเครื่องปั่นรุ่นนี้แหละครับที่จะเอาอยู่ ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่ไหว <laughs> ใช้โดยตรงเลยครับใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับของมาตังโดยเฉพาะนะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็คงจะ ไปไม่ไหวเสียงไม่ออกแน่นอน เคยใช้ไฟบ้านดูไหม <laughs> เสียงเสียงออกมาเหมือนวิทยุหมดถ่านวะ แอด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  <laughs> ขยายรุ่นนี้ถ้าไปใช้ไฟบ้านก็ไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็มาดู
บ้านอาจจะใช้ power อีกอย่างหนึ่งครับผมมาตังเลยตัว เอ็ม ที แปดพันห้า ตัวนั้นน่ะได้ครับ
วันนี้บรรยากาศก็ฝนก็ คล้ายๆว่าจะมา ลมเย็นๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานทางผมผ่านมาที่อำเภอปราสาทก็ตกนะครับเมื่อวาน ปรอยๆทั้งวันแต่วันนี้ทางนี้ไม่ตกนะครึ้มๆ อันนี้ก็ลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับเอารถไปเก็บแล้ว ทีนี้ก็จะเดินสายแล้วครับจะ รายสายลำโพงเข้ามา นี่ ความอลังการของมาตังภาพยนตร์นะ มาตังภาพยนตร์บุรีรัมย์ ของใหญ่บุรีรัมย์อีกหนึ่งนะครับซึ่ง เอฟ ซี หลายคนที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับหน่วยนี้ไม่ค่อยได้สัมผัสพูดง่ายๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมให้เต็มอิ่มให้ได้รู้ว่ามาตัง ภาพยนตร์บุรีรัมย์ อันนี้ขุมพลังที่ที่นั่นให้ดูที่ถ่ายให้ดูก็จะให้ดูอยู่นะครับ เสียงกลาง Heritage สามพันหก รุ่นเดียวกับที่หลวงตาใช้ครับ มิกก็ของ Modify ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเย็นๆลั่นเสียงก็จะเก็บบรรยากาศตอนลั่นให้เพื่อนๆได้ชมอันนี้ก็ที่ถ่ายให้ดูก็เพราะว่าอยากให้เห็น เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับว่าขยายขนาดนั้นเครื่องปั่นไฟจะขนาดไหน นี่ครับ ต้องให้เขาดูหน่อยเขาดูขยายใหญ่แล้วว่าบางคนจะถาม เอฟ ซี บางคนก็จะถามว่าไหนเครื่องปั่นไฟเขาขนาดไหน ถามบางคนก็ถามจริงๆถามจนไม่อยากตอบ <laughs> อันนี้ก็ผู้จัดการคนใหม่ก็มาคุมเองนะครับวันนี้ คืนนี้จะหนีไปไปหาสาวๆไหม <laughs> เออเจอผมผมเผาตลอดเนี่ย <laughs> นี่จริงๆไม่กล้ามาอยู่กับหน้ากล้องผมที่ไหน <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับมุมกว้างๆมุมสวยๆของหนังบ้านเรานะครับ เป็นอีกหน่วยที่วางระบบได้สวยมากครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วอาจบางคลิปก็อาจจะ ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไล่ดูคลิปบางคลิปนะครับเพราะว่าผมจะลงต่อเนื่องไม่ค่อยได้ ทำคลิปยาว
เอาเอาป่ายไปเรียงกันแล้ว
สวยครับสวย ตกสลิงแล้วครับ <laughs> นี่ก็กำลังจัดระเบียบระบบไฟอยู่ครับ เดี๋ยวเสร็จ ก็เล่นลั่นแน่นอน วัดตรงนี้ก็จะเรียกว่าวัดป่าช้าเลยก็ได้นะ